ครับ สำบายดี ช่วงสายๆ ของมื้อนี้ ที่บ้านสวนวัชรพล หมู่บ้านอิงดอย เขาเมี่ยงบ้านเฮาคือเก่าเหมือนเดิมนะครับ หลังจากหดน้ำบักถั่วแล้วก็สิลงลุยสวน เบิ่งระบบน้ำบักพร้าวมันไหลไปดีบ่ เพราะว่าใช้ระบบน้ำหยด หรือว่าสปริงเกอร์น้อย <laughs> ทดสอบเบิ่งซะก่อนนะครับ ตรวจเช็คเบิ่งน้ำว่าไหลฮอดไส ต้องปรับระบบใหม่เด้พี่น้อง ปรับระบบน้ำใหม่ อันนี้อันเก่ามันอยู่นี่ ไหลลิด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 อยู่นี่คืออันเก่า ทุกเหง้าทุกต้นน่ะต้องมีน้ำหยดแบบนี้ตลอดแล้ง พร้าวเขากำลังเจริญเติบโต 2 ปีกว่าแล้ว กำลังเริ่มติดจั่น ต้องเอาใจใส่เป็นกรณีพิเศษพี่น้อง พุ้นละน้ำ แล้วหาดลงไปพุ้นละพี่น้อง ผมก็ย่างเลาะ ปรับระบบมันก็ไหลลวดๆ ลงไป เอามาให้ดินซุ่มอยู่ตลอด หน้าแล้ง หน้าแล้ง อากาศแห้งเด้ ต้นมะพร้าวเขามันต้องการน้ำ ต้องให้อัวอยู่จั่งซี้ตลอดพี่น้อง ให้อัวเหง้าอยู่ซั่นนี่แหละ เพราะว่าบักพร้าวมันต้องการน้ำ ผมก็ย่างเลาะ ตรวจเช็คหม่องใดมันบกพร่อง เนี่ย เปิดทีละสามสาย มันก็ไหลเบิดมื้อฮอดค่ำพู้นแหล้ว น้ำพลังโซลาร์เซลล์ น้ำส่วนตัวเฮา น้ำหมู่บ้านบ่ไหลมาเป็นเดือนแล้ว น้ำหมู่บ้านนี่บ่ไหลมาเป็นเดือนแล้ว คันบ่มีน้ำส่วนตัว เจาะใช้ส่วนตัว โอ้ โตไกลเลยปีนี้พี่น้องเอ้ย โชคดีพัดแก้ปัญหาไปได้ทันอยู่ แก้ปัญหาเฉพาะหน้า ว่าหาเทื่อน้ำหมู่บ้านเกิดมันฮ้างมันเพมานะ คนใช้หลายเนาะ ของรวมส่วนรวม ก็เลยรีบเร่งเจาะประปาบาดาลใช้พลังโซลาร์เซลล์ส่วนตัวสามจุดโลดพี่น้อง จุดละ 100 เมตร จุดละ 90 เมตร น้ำบ่พอใช้ บัดเจาะอยู่หน้าประตูนั่น 40 เมตรเศษๆ นี่ก็ได้น้ำใช้เลย <laughs> ห่วย งงคือกัน บ้า เอาสนักลองผิดลองถูก แต่ค่าเจาะซื่อๆ 15,000 บาทได้เจาะน้ำ เห็นน้ำ น้ำใช้ได้แล้ว จากนั้นเป็นขั้นตอนของซุมสร้างพลังโซลาร์เซลล์ต่อ <laughs> ก็เป็นที่เรียบร้อย ใช้ได้แล้ว นี่กำลังปรับระบบให้มันลงมาพี้ พี่น้อง ให้มันลงมาส้นตั้งใต้ เหลือบ่หลายต้นดอก เดี๋ยวนี้ก็เบิ่งแยง ดูแลซุมมันออกจั่น ว่ามันไปหน้ามาหลังบ่ คือมันอยู่กับที่ <laughs> คือมันอยู่กับที่ มาเบิ่งก็ถือว่าโอเคอยู่ มันก็ซัดดวกๆ ขึ้นอยู่พี่น้อง ต้นละ 2-3 จันอยู่กำลังขึ้น ค่าศอกแล้วล่ะ รอลุ้นกันต่อไปเนาะ ลุ้นตันซื้อเลขซื้อเบอร์เลยพี่น้อง <laughs> ว่าจันออกมาสิเป็นจันผู้คือจันแม่ มันสบายแต่บ่ได้ผสมเกสรนะมีแต่ให้ความชุ่มชื้นครับ ลำต้นเงาเขาเจ้าโอเคแล้วมาก็สิอุดมสมบูรณ์ว่าแต่มันเป็นมัน จันแม่พี่น้อง ผมก็ย่างอยู่สิละจะเฝ้าเบื่อจะเฝ้าเซ็งกันเด้อ FC เพื่อนๆก็ได้ แรงๆมาจังสิตัดหญ้าแถวนี้ มันสิตัดตอนนี้มันคือส่งแดดโพด <laughs> ย่านวินแดดย่านเป็นลมแดด ก็บ่กล้าเอาชีวิตห่างๆของมาเชียงมาได้ดิมันเฮาก็ได้เนาะ นี่คือบรรยากาศ บ้านสวนวัชรพลโซนอิงดอยนางิ้วบ้านเฮาพี่น้อง คนถามอยู่ว่าอยู่จังหวัดใดครับท่าน FC เพื่อนๆ <laughs> ต่างจังหวัดต่างประเทศ อยู่ พิกัดอยู่บ้านนางิ้วหมู่ที่12บ้านเลขที่170บ้านสวนวัชรพลโซนอิงดอยอยู่ใกล้ๆภูเขาพี่น้อง <laughs> อำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่นตำบลยางคำนี่แหละ อนาคตต่อไปก็คือสิโอเคอยู่ดอกโอ้ จันกำลังเจริญเติบโตอยู่พี่น้องคิดเดียวคาดาวขึ้นมา นี่คือกำลังใจของผู้ ทำการเกษตรโดยเฉพาะยิ่ง เกษตรผสมผสานคือผม <laughs> มีส่วนที่อย่างที่พี่น้อง ของที่กินได้ กินและขายได้ปลูกไปหมด <laughs> เหลือกินเฮาก็ขาย ยึดหลักเศรษฐกิจพอเพียง ในนี้ผมว่ามันเกินพอเพียงละ <laughs> สิได้มาตัดหญ้า ทางใต้พี่ออกเพื่อให้มัน ไปง่ายมาง่ายละว่าง่ายย่างสะดวก ให้สิบ่ได้เหยียบข้องูเห่า เบิ่งผีเสื้อตอมดอกไม้โอ้มีความสุขเนาะพี่น้องเนาะ ผีเสื้อตอมดอกไม้เบ้อ เสื้อตรวจเช็คเบิ่งมะนาวเปลี่ยนพริกอีดเนี่ยเก็บเบิ่งวันก่อนก็ สุกแดงขึ้นมาอีกแล้ว <laughs> มันพริกก็ได้ อันนี้คือกิจวัตรประจำวันแต่ละมื้อแต่ละเว้นนะครับแล้วข้าวแล้วน้ำแล้วก็บ่ได้อยู่ได้เซาจักเทื่อพี่น้อง เฮ็ดหัวเฮ็ดสวนง่อมๆอยู่จังซี่ล่ะ เฮ็ดจังได๋ล่ะเฮามักเด้เนาะ เฮาเกิดมาเป็นเกษตรกรนี่ เฮาบ่ได้มีเป็นข้าราชการมีเงินเดือนเงินดาวพอสิได้นอนอยู่นอนกินบำเป็นนั่น เกษียณแล้วก็ยุ่งซี่ล่ะ <laughs> เกษียณจากราษฎรแล้วก็มาเฮ็ดไร่เฮ็ดสวน เกษียณเนี่ยบัดสุดท้ายก็คือตาย จบบัดนี้ แมงวง หยิกแมงวงออกพี่น้อง บ่ต้องย้านบาปดอก มันบ่ขี้เกียจสูบยาบ่ต้องบาป เห็นแล้วก็จัดการเลย โอ้ ปลาถืกด่างอยู่ต้น จักตัวน้องมื้อนี้ แต่พอต้มยำหมดเนาะ <laughs> นี่คือวิถีชีวิต